สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยนะครับผมสูตร2ตัวรูด งวดประจำวันที่ 26 มิถุนายน 2565 นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของวันที่ 25 นะครับผม สำหรับวันที่ 25 นะครับผมแอดมินให้รูดอยู่ที่ 4 กับ 5 นะครับผมก็มาเฉพาะ 4 นะครับผมสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับผม 5 ก็ดับไปนะครับผม เลขที่ออกนะครับผมในรอบเฉพาะกิจนะครับผมสำหรับ 4 นะครับผมก็มา 94 นะครับผม แล้วก็ในรอบปกตินะครับผม ก็มา 94 ตัวเดิมนะครับผม แล้วก็ในรอบ VIP นะครับผม มา 46 นะครับผมในรอบ VIP นะครับผม 3 ตัวแอดมินให้748 นะครับผม ออก 794 แล้วก็ 768 นะครับผมผิดไปอย่างละแต้มนะครับผม สำหรับสูตร 2 ตัวนะครับผมก็เข้าเฉพาะสายวิ่งสายรูดนะครับผมก็ได้ 94 94 และก็ 46 นะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 26 นะครับผม สำหรับวันที่ 26 นะครับผมแอดมินก็ให้อยู่ที่ 5 กับ 1 นะครับผม สำหรับ 5 นะครับผมก็จะมี 52 53 54 57 นะครับผม สำหรับ 1 นะครับผมแอดมินก็ให้อยู่ที่ 12 14 17 18 แล้วก็ 51 นะครับผมเป็นชุดคู่รูดนะครับผม ถ้า FC พี่น้องชอบก็ตามนะครับผมถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับผม แอดมินก็มานำเสนอนะครับผมเพื่อเป็นแนวทาง เพื่อเป็นตัวเลือก ให้กับ FC พี่น้องนะครับผมเอาไว้พิจารณานะครับผม ถ้าไม่ชอบตามที่แอดมินเจาะให้นะครับผมก็สามารถจับคู่เองได้นะครับผม สำหรับ 5 กับ 1 นะครับผมความชอบก็ต่างกันนะครับผม สำหรับชุดเบิ้ลนะครับผม แอดมินก็ให้อยู่ที่ 11 22 55 66 แล้วก็ 88 นะครับผม สำหรับชุด3ตัวนะครับผมแอดมินก็ให้อยู่ที่451 853 917และก็218นะครับผม FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผม กด love กดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ